สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่องเม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับ สวัสดีกัน ในช่วงยามเช้านะครับ วันนี้พามาดูรถที่ร้านนะครับ ตอนนี้รถที่ร้านก็ ติดจองไปหลายๆคันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตรถนะครับ ที่กำลังจะ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากมาซื้อรถที่เต็นท์เรานะครับ ก็เผื่อจะดูไว้เป็นแนวทางนะครับ รถที่เก็บงาน เสร็จออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ บางคันอาจจะมาแค่หัวคัสซีนะครับ ลูกค้าก็มาสั่งต่อเป็นคอกกระบะบรรทุกเพิ่มนะครับ ที่นี่คือเรารับจบครบให้ที่เดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัมนะครับ รถคอกกระบะนะครับ รถเครนพวกนี้นะครับ ที่ร้านก็มีให้เลือกนะครับ หลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการส่งมอบรถนะครับ ลูกค้าก็จะมารับรถประมาณ สองสาม คันนะครับ ก็ อัปเดตนะครับให้ดูแล้วก็ชมนะครับรถก่อนที่จะส่งมอบนะครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ายาว ห้าเมตรห้าสิบ นะครับ คันนี้จบไปกับลูกค้าในราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าจากอำเภอบุญทิลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สุดเขตแดนประเทศไทยเลยนะครับ ลูกคันนี้ลูกค้าก็มาไกลพอสมควรนะครับ ลูกค้าก็จะมารับรถนะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นเอฟหน้าหลังนะครับ คอกกระบะ ขึ้นให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหกเส้นเลยนะครับ เป็นยาง ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า R Radial นะครับ เส้นนึงก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง หกเส้นกันไปเลยนะครับ หกเส้นก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วก็เป็นแหนบนะครับ แหนบก็เสริมให้นะครับ แหนบเสริมให้สองตัวนะครับ ฝั่งละสองตัวนะครับ แหนบเสริมให้ทั้งหมด แปดตัวนะครับ ครับก็ทำเสร็จออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ รถแต่ละคันผมค่อนข้างที่จะเช็คให้ลูกค้าพร้อมใช้งานมากที่สุดนะครับ อย่างคันนี้ก็เฉพาะยางนะครับก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แหนบก็หมื่นกว่าบาทก็เฉพาะช่วงล่างหมดไป ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ กระบะขึ้นใหม่ลูกหนึ่งประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับคอกประมาณ สามหมื่น รถคันหนึ่งเก็บงานหมดประมาณแสนสี่แสนห้านะครับ รถผมค่อนข้างที่จะทำให้ลูกค้าพร้อมเลยนะครับ ลูกค้าที่มาซื้อ ลูกคันก็จะได้แบบนี้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ปลายท่อนะครับ ท่อพวกนี้ก็คือใส่ให้ลูกค้านะครับ ออกไปก็จะได้สวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าไปไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ ยางใหม่เลยนะครับ ยางใหม่ขอบ สิบเจ็ดจุดห้า R Radial นะครับ คันนี้ก็กำลังจะเสร็จนะครับ ใครที่หา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยาว ห้าเมตรห้าสิบ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตอนนี้ผมสั่งหมวกมาอยู่นะครับ ก็เหลือหมวกนะครับ นี่ก็กระบะขึ้นใหม่ ข้อขึ้นใหม่ ราคาถ้าทำเสร็จก็ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ ก็คันนี้จะเป็น Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าคันนี้ก็ลูกค้าสั่งจองนะครับ ติดจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ข้างบนก็เก็บสีหมวกแหลบสีแหลบลายให้ลูกค้าพร้อมนะครับ รถสภาพสวยนะครับคันนี้รถสีบางเดิมสียังไม่เคยทำนะครับ ยาวหกเมตรห้าสิบก็คันนี้เสียดายครับยังไม่ได้ลงขายลูกค้าก็ จองไปเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็ เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ลงขายคันนี้ก็ลูกค้าจากจังหวัดน่านนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเรา ทำการตลาดทางภาคเหนือถือว่าได้เกินคาดนะครับ หลังจากที่ช่วงต้นปีได้ส่งรถขึ้นไปแล้วก็ คุณภาพนะครับ ลูกค้าปากต่อปากนะครับ ถ้าทำดีลูกค้าก็ ปากต่อปากนะครับ ถ้าไม่ดีก็ปากต่อปากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าซื้อขายออนไลน์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ แล้วก็โอนเงินมาวันนี้ก็ลูกค้ากำลังเดินทาง มารับรถนะครับ คันนี้ Isuzu เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี หกสิบ นะครับ ไม่น้อยครับ คันนี้ไม่แค่ เก้าหมื่น นะครับ คันนี้จบกับลูกค้าไม่ถึง เจ็ดแสน นะครับ คันนี้ ก็ให้ดูนะครับ รถสวยนะครับ ไม่แค่ เก้าหมื่น ถุงพลาสติกยังไม่แกะนะครับ ถุงพลาสติกยังไม่แกะ ถือว่าสภาพ ใกล้เคียงป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ แต่ประหยัดไปกว่าป้ายแดงได้เป็นครึ่งนะครับ ว่าจะเป็น นะครับสติกเกอร์พวกนี้เหลือครบหมดนะครับคันนี้ก็ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดหกเส้นเช่นกันนะครับ นี่ครับเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวาน ยางเปลี่ยนให้ใหม่หกเส้นนะครับ พื้นกระบะสภาพสวยเลยนะครับรถคันนี้ ยางใหม่หกเส้นนะครับ เสริมแหนบให้อีกหนึ่งตัวนะครับคันนี้ลูกค้าไม่ได้ไปวิ่งงานหนักก็ไม่ได้เสริมเยอะนะครับ เห็นไหมครับพวกน็อตพวกนี้ยังสวยๆเลยนะครับคันนี้จบไปในราคาไม่ถึง เจ็ดแสน นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่มาสั่งจองก็จะได้ รถที่เก็บงานเช็คสภาพออกไปให้พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สวยมากครับคันนี้รถเดิมบางเลยนะครับ แล้วคันนี้ก็จะเป็นของลูกค้าจากนครราชสีมาคันนี้ลูกค้ามาซื้อกับเราเป็นคันที่สองนะครับ คันที่สองช่วงต้นปีลูกค้าก็มาซื้อไปคันหนึ่งแล้วก็กลับมาซื้ออีกคันหนึ่งนะครับยางเปลี่ยน อันนี้ยางเปลี่ยนให้สองเส้นนะครับ ตัวของเดิมมาก็คือสภาพดีทั้งสี่เส้นนะครับ ก็รู้สึกว่ายางมันจะด้อยอยู่สองเส้นก็คือเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับคันนี้คือ ขึ้นพื้นนะครับทำพื้นทำอะไรให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บสีแล้วก็ทำคอกให้กับลูกค้าใหม่นะครับคันนี้ก็ไม่ถึงเจ็ดแสนนะครับ รถสวยนะครับคันนี้ ยาวห้าเมตรนะครับ ข้างหน้าก็มีชุดแต่งนะครับ เป็นแก้มเลสกระจังหน้าเลสนะครับ ใส่หมวกนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเข้าไล่ก็ไม่ได้ใส่สเกิร์ตนะครับคันนี้ก็จบไปไม่ถึง เจ็ดแสนนะครับ แต่ได้รถที่ออกไป พร้อมใช้งานเลยนะครับ นะนี่ก็คือรถที่กำลังจะเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับในวันนี้เพราะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะรถที่ร้านก็ค่อนข้างจะติดจองไว้ เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็มาไล่เก็บไล่ส่งงานให้ลูกค้านะครับช่วงนี้ก็ให้ ดูนะครับเป็นแนวทางที่ลูกค้าจะมาตัดสินใจซื้อกับ เต็นท์เรานะครับเห็นไหมครับสติกเกอร์เหลือครบหมดนะครับคันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับที่ลงไปคลิปที่แล้วกำลังทำกระบะนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะติดตั้งคอกนะครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับกระบะขึ้นใหม่ทั้งลูกนะครับ กระบะต่อให้ใหม่ทั้งลูกยาวห้าเมตรนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับรถสภาพสวยพร้อมใช้งานครับคันนี้ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับได้กระบะใหม่คอกใหม่ราคานี้ผมว่า คุ้มนะครับลูกค้าไปใช้งานได้อีกนานนะครับ แหนบก็เสริมให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับแหนบตัวนี้เสริมตัวหนาไปสองตัวนะครับ รถทุกคันผมเก็บงานให้พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ เห็นไหมครับมาดูด้านข้างกันเต็มๆ ให้ดูด้านข้างกันนะครับ ปรับแสงลงนิดนึงนี่นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับยาวห้าเมตรกระบะใหม่คอกใหม่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ รถที่อยู่โซนนี้ก็คือรถเข้ามาเตรียมเก็บงานส่งมอบลูกค้านะครับใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามที่ร้านเราได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ด นะครับ คุณภาพดีรถสวยทุกคันนะครับพิกัดร้านตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับดูภายในคันนี้ สวยเลยนะครับ คันนี้ก็แต่งแบบเรียบๆนะครับหมวกสเกิร์ตไม่ได้แหลบลายนะครับลูกค้าอยากได้เป็นแหลบลายนะครับเราก็ทำให้ได้อยากได้เป็นเรียบๆก็ทำให้ได้นะครับแต่ความชอบส่วนตัวของผมก็คือจะชอบแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ เผื่อบางทีรถมันไปขูดไปขีดมาเราสามารถเก็บงานได้นะครับแต่ถ้าแหลบลายมาแบบเนี้ยก็ต้องให้ช่างที่เขามี ความสามารถในการแหลบลายนะครับบางทีก็หายากนะครับแต่ถ้าแบบนี้เราคือสามารถซ่อมสีเก็บสีเองได้นะครับ นี่นะครับ สวยทุกคันครับรถที่นี่ นี่ คันนี้ก็คือโอนให้กับลูกค้าพร้อมเลยนะครับซื้อรถกับเราลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกนะครับเรามีบริการโอนนะครับ ลูกค้าสามารถนั่งรอรับรถที่บ้านกันได้เลยนะครับ นี่อย่างคันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ติดจองไว้แล้วนะครับจากหนองบัวลำพูร้อยยี่สิบเตรียมจะส่งมอบนะครับคันนี้ก็ ไปอุบลราชธานีนะครับ เรามาดูคันนี้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถยังไม่ได้เก็บงานยังว่างนะครับคันนี้ เป็น เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับคันนี้ได้เป็น F หน้าหลังเรียบร้อยนะครับคันนี้เฟืองท้าย F หน้าหลังนะครับราคา หกแสน กว่าบาทนะครับก็เหลือแค่เก็บงานเก็บสีคอกอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมนะครับ แล้วก็ให้การอุดหนุนกับทางเต็นท์เรานะครับ มาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคันไหนหรือว่าอัปเดตอะไรเกี่ยวกับทางร้านก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ